บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับสารพัดวิธีแก้ปวดหัว ทั้งการนวด การอุดรูจมูก ที่เชื่อว่าช่วยบรรเทาอาการ อีกทั้งการดื่มกาแฟดำ น้ำผึ้งมะนาว แก้ปวดหัวไมเกรนได้ เรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ 5 อุดรูจมูกขวาช่วยแก้ปวดหัวจริงหรือ
เรื่องนี้ไม่จริงค่ะ ไม่มีหลักฐานยืนยันด้วยกลไก ไม่ได้น่าจะช่วย แต่ว่าถ้าเป็นการสูดดมพวกอโรมาทั้งหลายก็มีข้อมูลบ้างว่าช่วยลดอาการปวดหัว
เป็นศาสตร์อินเดียจริงมันเป็นส่วนหนึ่งของโยคะแต่ถ้าจะใช้คำว่ามันเป็นศาสตร์การแพทย์ผมขอท้วงเพราะว่ามันไม่ใช่ศาสตร์แห่งการรักษามันเป็นปรัชญาฝึกฝนตนเองไปสู่ความหลุดพ้น
ทำแล้วจะหายปวดหัวได้เลยเหรอครับ
ไม่เลยครับตำราไม่พูดอย่างนั้นเลย
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ เพราะท่าดังกล่าวเป็นเพียงส่วนหนึ่งของท่าโยคะตามศาสตร์อินเดีย ไม่ได้มีผลช่วยให้หายอาการปวดหัวตามที่แชร์กันนะครับ อันดับที่ 4 กาแฟดำน้ำผึ้งมะนาวแก้ปวดหัวไมเกรนจริงหรือ
กาแฟดำน้ำผึ้งมะนาว ถ้าตอบตามองค์ความรู้ทางแผนไทยครับ ก็จะบอกว่าไม่จริงครับ
ทีนี้จะมีงานวิจัยว่าดื่มกาเฟอีนมากเกินไปมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดไมเกรนเรื้อรังก็คงจะต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่ควรแชร์ต่อเพราะสูตรดังกล่าวแม้บางส่วนผสมจะมีประโยชน์อย่างเช่นกาแฟดำที่บางคนดื่มแล้วอาจช่วยแก้ปวดหัว แต่ก็มีอีกหลายคนที่ดื่มไปแล้วกระตุ้นให้ปวดหัวหนักขึ้นเช่นกัน เราจึงควรใช้วิจารณญาณและควรปรึกษาแพทย์เพื่อความปลอดภัยนะครับ อันดับที่ 3 คลิปนวดแก้ตาพร่ามัวและไมเกรนใช้ได้จริงหรือ
จริงแต่ก็คงไม่จริงทั้งหมดเมื่อกดไปหรือนวดไปก็จะทำให้เลือดลมที่ไปเลี้ยงบริเวณศีรษะบริเวณสมองหรือลูกตาก็จะมีเลือดลมไปเลี้ยงดีขึ้นทำให้กล้ามเนื้อบริเวณศีรษะบริเวณคอเนี่ยมีการผ่อนคลายเพราะนั้นเรื่องของการปวดศีรษะไมเกรนก็น่าจะทุเลาได้หรืออาการปวดศีรษะเนื่องจากความเครียดจากการใช้สายตามากจนเกินไปคงจะดีขึ้นแต่ที่ระบุว่านวดตามที่ได้แสดงแล้วจะทำให้หยุดเพิ่มขึ้นของสายตาสั้นสายตายาวอันนี้ก็คงเป็นข้อมูลที่ไม่จริง
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนท่านวดดังกล่าวเมื่อทำแล้วจะช่วยให้เลือดลมไปเลี้ยงบริเวณศีรษะช่วยบรรเทาอาการไมเกรนได้บ้าง แต่ที่มีการแชร์ว่าสามารถรักษาสายตาสั้นหรือสายตายาวนั้นไม่เป็นความจริงครับ อันดับที่ 2 คลิปแนะนำการนวดแก้ปวดหัวทุกอาการใช้ได้จริงหรือ
จริงๆแล้วการกดที่บริเวณจุดนั้นเนี่ยมันจะลงไปที่หูโดยตรงแล้วแก้โรคเกี่ยวกับหูหูอื้อลมออกหูหูได้ยินไม่ค่อยชัดอะไรแบบนี้เราถึงจะกดจุดนั้นจุดนั้นก็จะอยู่บริเวณหลังติ่งหูจะมีร่องอยู่เรากดลงไปในร่องนั้นจริงๆเรากดคลึงเบาๆหรือกดนิ่งแล้วค่อยๆลงน้ำหนักลงไปเรื่อยๆสักนิดนึงมันก็จะวิ่งเข้าไปที่รูหูถ้าเรากดนานเนี่ยจะวิ่งลงไปที่ลำคอเพราะว่ามันจะมีท่อลมที่ต่อระหว่างหูกับลำคออยู่จะเห็นจากคลิปว่าเวลาที่เรากดหรือคลึงนานๆเนี่ยเขาจะมีการไอระคายคอนั่นนะครับหมายความว่าจุดนั้นเนี่ยมันลึกลงไปถึงลำคอ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อนะครับ การนวดคลึงบริเวณหูอย่างในคลิปที่แชร์กันนั้น สามารถช่วยแก้อาการหูอื้อ ลมออกหู หรือได้ยินไม่ค่อยชัด แต่ไม่ได้ช่วยแก้ปวดหัวอย่างที่แชร์กันครับ และอันดับที่ 1 กาแฟใส่มะนาวแก้ปวดหัวไมเกรนจริงหรือ
ถ้าดื่มกาแฟแค่1แก้วอาจจะช่วยบรรเทาอาการของไมเกรนได้ แต่ถ้าบวกกับน้ำมะนาวอาจจะทำให้เกิดอาการปวดไมเกรนเพิ่มขึ้นได้ คนที่เป็นไมเกรนแล้วทานกาแฟในปริมาณที่เหมาะสมแค่1แก้วต่อวันไม่เกิน200มิลลิกรัมของปริมาณคาเฟอีนก็จะทำให้หลอดเลือดหดตัวช่วยลดอาการปวดได้ การเติมมะนาวเข้ามาในกาแฟ ถ้าสมมติว่าปริมาณน้อยๆอาจจะไม่ได้กระทบอะไรมาก แต่ถ้าในปริมาณสูงอาจจะเป็นตัวกระตุ้นปวดไมเกรน มะนาวเนี่ยเป็นอาหารในกลุ่ม citrus fruit จะมีไทรามีนในปริมาณค่อนข้างสูง ซึ่งไทรามีนเนี่ยกระตุ้นไมเกรน แต่ก็ไม่ได้ทุกคนเพราะว่าอาหารเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นไมเกรนในคนไข้บางคนเท่านั้น
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่ควรแชร์ต่อครับ ในผู้ป่วยบางคนกาเฟอีนในกาแฟสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดหัวไมเกรนได้ อย่างไรก็ตามหากเราใส่มะนาว สารไทรามีนในมะนาวอาจเป็นตัวกระตุ้นให้อาการปวดหัวกำเริบได้ เรื่องนี้จึงไม่ควรทำตามเพราะอาจทำให้อาการแย่ลงนะครับปวดหัวปัญหากวนใจที่สำหรับบางท่านอาจจะรักษาได้ง่ายๆด้วยการปรับวิถีชีวิตกินอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกายก็อาจจะช่วยให้เราไม่ต้องพึ่งวิธีต่างๆที่เขาแชร์กันมาเพราะหลายครั้งอาจจะนำมาซึ่งอาการที่แย่ลงนะครับคุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง 5 เรื่องฮิตและคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า 2,000 เรื่องได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา @sure and share
ชัวร์ก่อนแชร์ รู้ก่อนได้เปรียบ ไม่พลาดพลั้ง ไม่เสียโอกาส
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม